สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมมาพบกับท่านผู้ชม ที่เป็นอสม อสส อีกแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ สิบโมงเช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเพื่อนอสม อสส ตอนที่ ห้าสิบแปด ครับ เรายังมาเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับเพื่อนอสม ทั่วประเทศ และอสส ของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านได้ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรค และสิ่งท้าทายที่มีจำนวนมากมาย ในช่วงโควิดระบาดอย่างรุนแรงอยู่ขณะนี้ครับ ขอเป็นกำลังใจครับให้อสม อสส สู้โควิด สิบเก้า และให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ แม้ว่าจะมีอุปสรรคต่างๆมากมาย ภายใต้ความกดดันความยากลำบาก แนะนำคนมาฉีดวัคซีนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทุกวันนี้ นะครับ ป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคโควิดก็ยังยากอยู่นะครับ แม้ว่าเราจะใส่แมสใส่หน้ากากอนามัย แต่ก็ประมาทไม่ได้ แม้กระทั่งอยู่บ้านยังประมาทไม่ได้นะครับ อยู่บ้านเขายังบอกให้ใส่เลยทุกวันนี้ คุณหมอบอกนะครับ คุณหมอ มหิดลเป็นอาจารย์แพทย์ด้วย บอกว่าขนาดอยู่บ้านยังติดนะ นึกว่าจะปลอดภัยไม่ใช่ เพราะว่า เราอยู่บ้านเราอยู่กับญาติพี่น้องของเรา เราก็นึกว่าปลอดภัย แต่ที่ไหนได้ ญาติพี่น้องมีบางคนออกไปสัมผัสโรคมากลับมาบ้าน นึกว่าคนอยู่ในบ้านเนี่ยเป็น เป็น เป็นญาติพี่น้องกันไม่น่าจะมีใครเป็นก็ไม่ใส่ ก็มีคนเป็น ตอนนี้เขาบอกว่า ทุกที่ทุกเวลาจำเป็นต้องใส่ หน้ากากอนามัยไปซะแล้ว นะครับ ทุกคนจะต้องสวมหน้ากากเข้าหากัน แม้กระทั่งคนในครอบครัวเดียวกัน อันนี้ก็พูด เล่นนะครับ <laughs> ก็ เอาเป็นเป็นลักษณะการพูดว่ามันต้องป้องกันตัวแบบยกกาดสูงชนิดกาดตกนิดเดียวไม่ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านครับ ต่อสู้ต่อไปครับ และทำความดีต่อไป ตอนนี้มีโควิด สิบเก้า อย่างหนักหนาสาหัสแล้ว และต่อไปท่านจะได้เจอกับอีกโรคที่สองครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนมันก็มีฝนตกมา น้ำขัง แหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายก็เพิ่มขึ้น ยุงลายก็จะออกมา ไข้เลือดออกก็จะมาเป็นโรคที่สอง เอาละครับ ยุ่งยากอีกแล้ว ตอนนี้มันก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาเลยว่า ประเทศของเราเนี่ยเป็นยังไงก็ไม่รู้ คนในประเทศด้วย นะก็ไม่ได้ว่าให้ ใครนะครับอันนี้พูดไปตามหลักการและตามประสบการณ์ที่เจอมา ก็ขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับทุกครัวเรือนในประเทศไทยนี่แหละอสมทำงานยากขึ้นนะ แล้วก็พออสมไปแนะนำโน่นนี่นั่นเขาก็บอกอสมมีเงินเดือนทำไมไม่ทำให้เลย ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้อ้าว เป็นงั้นไป ยกตัวอย่างให้คว่ำกะโหลกกะลา ปิดฝาตุ่มน้ำ อะไรทำนองนี้นะครับทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ทำลายลูกน้ำยุงลายที่มี มีบางคนพูดชอบพูดกับเช้าเย้าแหย่อสมด้วยนะอ๋ออสมมีเงินเดือนนี่มีเงินเดือนละพันน่ะ มาทำให้เลยเขาบอก <laughs> โอ้ยมันก็ทำความยุ่งยากพอสมควร ก็การสาธารณสุข มันจะสุขภาพดีได้เนี่ยอสมก็เป็น ส่วนหนึ่งเป็นผู้นำความรู้มาเผยแผ่เป็นผู้ชักนำกลวิธีเป็นแกนนำหรือเป็นไอดอลก็ว่ากันไปในด้านสุขภาพ จะให้ไปทำให้มันก็คงไม่เป็นการสาธารณสุขแล้วอย่างนั้น ก็ทุกคนทุกครัวเรือนก็ต้องทำด้วยตัวของตัวเอง นะป้องกันจะให้ยุงลายกัดทำนองนี้กำจัด ลูกน้ำยุงลายที่บ้านตัวเองทำลายแหล่งเพาะพันธุ์มันเป็นหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทำ แต่อสมก็ ต้องเจอกับปัญหาอย่างนี้ทุกปีทุกปีทำงานยากนะครับ สิ่งที่บอกให้คนทำตามนะ เป็นเรื่องยากทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้เห็นไหมครับที่โรคมันระบาดนะ ที่โควิดมันกลับมาได้นะ บอกให้สวมหน้ากากอนามัยไม่มีใครอยากสวม บอกให้กักตัวมาจากกรุงเทพ ไม่กักตัวอย่าไปไหน ก็ ก็ไม่เชื่ออสมก็ไปไม่รู้ไปไหนบ้างเห็นไหมความยากลำบากมันก็เกิดกับอสมทำงานยากอ้าวนี่ละยากก็ต้องทำและเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านต่อไปเพราะท่านได้เป็นอาสาสมัครแล้ว ชื่อนี้ จะอยู่ในดวงใจของทุกคนทุกท่านที่ที่เขาเข้าใจในระบบเข้าใจในความเสียสละ เข้าใจเนื้อแท้ของอสมและสสนี่ มีคนเข้าใจอยู่จำนวนหนึ่ง ก็นี่แหละ เอา ความเข้าใจของที่ของคนที่เข้าใจหัวอกอสมอสจำนวนหนึ่งนี่แหละมาเป็นกำลังใจและร้อยรวมกันส่งไปให้กำลังใจทุกคนทุกท่านที่เป็นอสมอสสนะครับท่าน ครับ นี่อีกเรื่องหนึ่งที่พี่น้องอสมนี่ยังไม่เข้าใจเราจะขออนุญาตแนะนำให้เข้าใจเรื่องการหัก วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี่ครับ ค่าป่วยการอสมจะออก หนึ่งพัน บาทโอนเข้าบัญชีแต่บางคนดูรายการหักแล้วโอ้ยมันจะเหลือหรืออย่างนี้ แล้วก็ไม่หักเฉพาะวันที่สิบสี่ด้วยนะ สมาคมธกสอสมเนี่ยเขามีแผนที่จะส่ง รายการหักไปให้ธนาคารธกสหักวันที่สิบแปดอีก วันที่สิบแปดในค่าป่วยค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดสิบเก้าของเดือนเมษาออกวันที่สิบแปดก็จะตามไปหักอีก ค่าป่วยการ หนึ่งพันของเดือนเมษาออกวันที่สิบสี่พฤษภาตามไปหัก แต่ตั้งสติและฟังข้อมูลก่อนนะครับ การหักไม่หมายความว่าหักไปทุกคน ดูดูให้เข้าใจนะครับ ประเด็นแรกหักทุกคนที่เป็นสมาชิกธกสสมมีทั้งหมด แปด แสนหกหมื่น คนนี่เขาหักสองร้อยเจ็ดบาทอันนี้หักทุกคนแน่นอนที่เป็นสมาชิก เพราะรอบนี้มีเพื่อนอสมของเราเนี่ยเสียชีวิต หนึ่งถึงสามสิบ เมษายนเนี่ย สี่ร้อยสิบสี่คน เราก็ไปช่วยในสี่ร้อยสิบสี่คนเนี่ยคนละห้าสิบสตางค์มันก็เป็นสองร้อยเจ็ดบาทพอดีเพราะฉะนั้นเราเป็นอสมต้องช่วยกันช่วยเพื่อนห้าสิบสตางค์ต่อหนึ่งคนที่จากไปเนี่ยครับก็สี่ร้อยสิบสี่ ห้าสิบสตางค์ก็เป็นสองร้อยเจ็ดบาทพอสองร้อยเจ็ดบาทก็ต้องไปช่วยกันนะครับอันนี้หักทุกคน แปดแสนหกหมื่น คนเห็นไหมครับ กรณีคนใดที่หักได้มาโดยตลอด ก็ไม่ได้หักรายการที่สอง สาม สี่ ห้าที่เขาว่าจะหักในวันที่สิบสี่นะ ก็หักรายการเดียวนี่แหละสองร้อยเจ็ดบาทเห็นไหม จบไหมครับจบถ้าฟังให้เข้าใจก็ไม่ต้องกลัวว่า มีรายการหักห้ารายการในวันที่สิบสี่ ก็ไม่ต้องกลัวทำไมถึงไม่ต้องกลัวเพราะเราโดนหักมาได้ตลอดทุกเดือนทุกเดือนเราก็จะถูกหักเพียงสองร้อยเจ็ดบาทที่เหลือก็เป็นค่าเบิกการเบิกมาถอมาใช้มาจ่ายได้นะครับ แต่ทีนี้วิธีเบิก เพื่อที่จะให้ สมาคมเขาสามารถหักได้นั่น เราอย่าเพิ่งรีบไปเบิก เอาเป็นช่วงบ่ายค่อยไปเบิก สมมติว่าเงินเข้า วันที่สิบสี่ ก็ไม่ต้องรีบไปเบิกช่วงเช้าเอาสักช่วงบ่ายค่อยไปเบิกเขาก็จะหักได้นะครับแบบนี้ปรับสมุดปรับบัญชีดูหรือว่ากด เอ ที เอ็ม ตำนองนี้เช็คยอดดูเห็นยอดเงินแล้วเอาเบิกตอนบ่าย มันก็จะหักได้มันจะไม่มีปัญหาการหักไม่ได้ ทีนี้คนที่มีรายการที่จะต้องหักรายการที่สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยทำไมมันจึงมีรายการนี้มาโผล่ ก็เพราะในช่วงที่ผ่านผ่านมาเนี่ย เราหักไม่ได้เราอาจจะไปเบิกเร็วกว่ากำหนดไม่ใช่เบิกเร็วกว่ากำหนดขออภัยเบิกเร็วเบิกไวเงินเข้าเบิกทำนองนี้หรือไม่เหลือเงินให้เลยก็หักไม่ได้หรือบัญชีเราอาจมีปัญหาบัญชีไม่เดินหรือเปล่า เงินยังไงไม่รู้ไม่รู้แต่สรุปแล้วมันหักไม่ได้ ด้วยเหตุผลประการใดก็แล้วแต่หักไม่ได้มันก็มีรายการที่เขาจะต้องตามมาหักนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนอสมทุกคนทุกท่านก็ต้องดูอย่างนี้ครับ ก็จะถูกหักเพียงสองร้อยเจ็ดบาท ทีนี้ในส่วนคนที่ค้างจึงจะมีรายการที่สอง นะครับเช่นใครค้างเดือนกุมภายังหักไม่ได้นี่ก็จึงจะถูกหักรายการนี้เพิ่มเข้าไปอีกเขาบอกว่าไม่ได้มีเยอะก็มี หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คน ซึ่งใน หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้า สิบเก้า คนนี้ก็จะถูกหักสองอย่างคืออย่างที่หนึ่ง หักรอบนี้สองร้อยเจ็ดบาทแล้วก็หักสองร้อยหกสิบเจ็ดบาทด้วยก็จะโดนหักไปเยอะหน่อยสักสี่ร้อยกว่าบาท ก็ไม่น่าจะซ้ำกันกับกลุ่มคนอื่นๆนะครับ กลุ่มคนอื่นๆนะครับ ทีนี้ มันจะมีอีกใครที่ค้างสามเดือนเจ็ดร้อยสามบาทอันนี้หนักหน่อย ก็มีไม่มากก็มี สองพันสองร้อยสิบเก้า คน สองพันสองร้อยสิบเก้า คนนี่ก็จะโดนหักไปสองร้อยเจ็ดบาทด้วยแล้วก็หักเจ็ดร้อยสามบาทอันนี้พันหนึ่งแทบจะหมดเลยทีเดียวก็ต้องยอมให้เขาหักครับเพราะถ้าหักรอบนี้เดือนหน้าเราจะถูกหักอย่างเดียวมันก็จะผ่อนคลายลงนะ อีกกลุ่มมีอยู่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ คนเท่านั้นเอง หกร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจะโดนหักบวกสองร้อยเจ็ดบาทก็เกือบเกือบหมดก็ปล่อยให้เขาหักไป ตอนบ่ายเขาไปเบิกเงินเนี่ยหรือไม่เบิกเลยก็ได้เอาไว้เดือนหน้าค่อยเบิกค่าบริการเนี่ยครับ รายการที่ห้า หกร้อยสี่สิบแปดบาทเนี่ยมีค้างกุมภามีนาเมษาเนี่ยก็ปล่อยเขาหักไปครับก็ เรียบร้อยครับมันวิธีทำทำอย่างนี้สรุปแล้วถ้าเราปล่อยให้เขาหักได้ ครบภายในเดือนนี้เดือนหน้าเราจะถูกหักเฉพาะเดือนต่อไปอย่างเดียวมันก็ จะทำให้ค่าบริการของเราเหลือมันก็จะเป็นวิธีการบริหารจัดการนะครับ ทีนี้มีวันที่สิบแปดอีกนะครับ วันที่สิบแปดนี่ก็มีสองรายการก็คือ ของเดือนตุลาใครยังหักไม่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทเนี่ยเขาก็จะตามหัก ค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า นี่ อีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทและใครยังหักไม่ได้เฉพาะเดือนมกราหกสี่เดือนเดียวนี่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเขาก็จะตามหักวันที่สิบแปดพฤษภาฉะนั้นแล้ว ในส่วนของคนที่โดนหักวันที่สิบแปด พฤษภาเนี่ย ก็จะมีเฉพาะคนที่ค้างตุลา แปดพันสามร้อยห้า คน แล้วก็คนที่ค้างมกราหกสี่นี่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนก็สรุปว่า ก็ปล่อยให้เขาหักไป ถ้าในส่วนเดือนนี้มันไม่เหลือถ้าเขาหักได้ ก็ให้เขาหักไปเดือนหน้านี่เราจะเหลือแล้วก็จะถูกหักรายการเดียวตลอด ตลอดตลอดไปอย่างนี้นะมันก็จะผ่อนคลายลงมันก็จะไม่หนักนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยเราไปเบิกก่อนเบิกเร็วเขาอาจจะไม่ได้หักมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้แหละครับ เมื่อค้างเขาก็ต้องเรียกเก็บ เพราะจะต้องไปจ่ายกับ ทายาทผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วในคนที่ค้างสามเดือนเนี่ยเขาจะตัดแล้วแต่ว่าเขายังเปิดโอกาสหักเพื่อให้ท่านได้อยู่ต่อเพราะเงินที่ท่านได้จ่ายไปแล้วเนี่ยมันจ่ายไปแล้วล่วงหน้า ทีนี้พอท่านออก มันก็จะไม่ได้คุ้มครองอะไรเลยเขาก็อยากจะให้คุ้มครองจึงพยายามตามหักนะครับ สรุปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับพยายามทำความเข้าใจกับการหักนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างยังไงแล้วก็ คงจะเข้าใจกันทุกคนนะครับ เอาละครับคลิปนี้คงจะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อๆไปเรายังจะกลับมาเป็นกำลังใจกันและกันถ้ามีข่าวสารดีๆมีอะไรคืบหน้าที่ซึ่งเป็นความก้าวหน้าซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่อสมอสสที่จะได้รับ ซึ่งจะเป็นแรงใจเป็นกำลังแรงใจให้กับอสมอสสเราจะรีบนำมา กระจายข่าวมาแชร์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบทันทีถึงแม้จะไม่ใช่วันอาทิตย์สิบโมงเช้านะครับเป็นวันอื่นๆเราก็จะแชร์ข่าวมาก่อนว่าเกี่ยวกับเรื่องอสมนะครับ มีอะไรเพิ่มมีอะไรใหม่ก็จะนำมาเสนอแม้จะไม่ใช่วันอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นอสมอยากจะติดตามข่าวสารอยากจะรู้เรื่องประโยชน์ของตัวเองที่จะได้รับ มีอะไรใหม่มีอะไรไว้เราจะนำมาเสนอนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะไม่พลาดชมเนื้อหาสาระดีๆมีประโยชน์ต่ออสมอสสทุกคนทุกท่านอย่างแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ